อันนี้คือเรือนชะตานะครับเดี๋ยวว่ากันเนี่ยมันก็จะได้เลขตามนี้นะครับ เลขแบบนี้เลขฐานที่4เห็นไหมครับ พอได้เลขฐาน4เนี่ยพอเคาะฐานที่4ปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเนี่ยทุกท่านที่เรียนใหม่ๆเนี่ยควรที่จะต้องนำความหมายต่อไปนี้นะครับไปท่องให้จำให้ได้ คุณถึงจะทำการพยากรณ์ได้ไอ้ส่วนมันเลข1หรือเลข4เลข4ตรงนี้ มีโอกาสเปลี่ยนได้แต่ความหมายอัตตะหินะทนังปิตามาตาโภคามัชชิมาพวกนี้ทุกเรือนชะตาทุกคนต้องจำให้ได้นะครับ ถ้าคุณจำตรงเรือนชะตาไม่ได้ตรงนี้อันนี้เป็นตรงนี้จะต้องอยู่ตายตัวของเขาตรงนี้นะครับแต่ส่วนตัวเลขเปลี่ยนได้นะครับตัวเลขเปลี่ยนได้หมดตัวเลขก็เปลี่ยนได้แค่1ถึง7 1ถึง7 1ถึง7นะครับหากเกิน7ก็เป็น8ก็ต้องเอา8ลบ เหมือนกันนะ8ลบ7เหลือ1ก็ว่ากันไปนะครับ9ลบ7เหลือ2ลบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น12ลบ7เหลือ5นะครับเพราะว่าปีเดือนเกิดมี12เดือนปีนักษัตริย์มี12นักษัตริย์ส่วนวันเกิดมีทั้งหมด7วันนะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มี7วันแล้วก็ตั้งตายตัวใครเกิดวันไหนก็ตั้งเลขนั้นนะข้างหน้าไล่จนสุดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับ ส่วนพระเคราะห์ฐาน4เดี๋ยวว่ากันนะครับทีนี้เรามาดูผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูต่อจากนี้ไปดูไปแล้วนำตารางตรงนี้นะครับไปท่องจำได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ในความหมายต่อไปเนี่ยไอ้เรื่องของวิธีการทำนายพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวนี้จะให้ดูก่อนนะครับ นะครับนี่คือความหมายของ เรือนชะตานะครับอัตตะคือตัวเจ้าชะตาเองหรือความคิดหินะก็คือเรื่องของความชั่วร้ายเลวทรามอันนี้ให้ดูตามนี้เลยอ่านไปตามนี้ท่องจำให้ได้ให้หมดนะครับคือท่องทีละ7นะครับทีละ7ตัวทีละแถวอัตตะนี่จะอยู่อัตตะหินะทนังปิตามาตาโภคามัชฌิมาจะอยู่ในตัวเลขแถวแรก ของวันเกิดนะครับทีนี้ไปเป็นเดือนเกิดก็จะเริ่มตั้งแต่ตนุก็คือตัวเจ้าชะตาเองคือการกระทำนะครับอัตตะคือความคิดนะครับตนุคือการกระทำนะครับก็ไล่ไปถึง14เรือนชะตาคือแถวที่2นะครับ ดูนี้ไป capture หน้าจอเก็บไว้นะครับแล้วก็ไปท่องจำให้ได้ทุกคนนะครับสำหรับท่านที่ชอบศึกษาเรียนนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเรียนนะครับก็ผมจะสอนให้เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็จะจนกระทั่งท่านสามารถพยากรณ์ตัวเองได้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะครับ พยากรณ์ คนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเข้าตัวนะครับก็พยายามใช้พื้นฐานตัวเองเนี่ย เป็นตัวดูนะครับเดี๋ยวเรื่องการนับทักษาจรการดูดวงชะตาดวงเดิมนี่ก็ค่อยว่ากันทีนี้คือความหมายของ เรือนที่4นะครับก็ความหมายเรือนที่4นะครับก็วันนี้เดี๋ยวคงคุยกันสั้นๆประมาณสัก10 นาทีพอนะครับก็ เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับก็โอเคทีนี้คือความหมายตั้งแต่เรือนชะตาตั้งแต่เรือนชะตาของปีนักษัตริย์นะครับนักษัตริย์ก็จะลงอยู่ในช่องมรณะใช่ไหมก็เป็นไปใครเกิดปีหมูสมมุติปีหมูปีกุลปีนี้เราก็เอาเลข5ไว้ในช่องมรณะนะฮะแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆสุภะกัมมะลาภะพยายะทาสาทาสีหรือทาสีทาสาสลับกันชายหรือหญิงนะครับ ทักษาวงนอกสุภเคราะห์อยู่สุภเคราะห์อยู่วงใน2 4 5 6อันนี้คือดาวสุภเคราะห์นะ มาช้าเกิดช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับดาวบาปพระเคราะห์คือ1 3 7 8อันนี้คืออยู่วงนอกครับเขาเรียกทักษะวงนอกเป็นบาปพระเคราะห์คือไปเร็วมาเร็วเค็มเร็วเจ็บเร็วอะไรเร็วมากนะครับกำลังก็จะเป็นไปตามที่เคยสอนไว้ในคลิปที่ผ่านมาโอเคเดี๋ยวเราคุยกันประมาณนี้นะครับโดยส่วนความหมายของการตั้งดวงการวางทักษะเดิมกับทักษะจรไว้คุยกันในคลิปหน้าต่อไปครับโอเคสวัสดีครับ